สวัสดีครับวันนี้ผมพามาดูแปลงนะครับแปลงนี้นะครับอยู่ตำบลพรหมณีนะครับไม่ห่างอยู่ไม่ไกลจากโรงเรียนนายร้อยจปรนะครับขับรถมาจากสี่แยกจปรขับถนนสี่เลนมานะครับเพียงแค่สองกิโลนะครับก็จะถึงแปลงที่ดินแปลงนี้แล้วนะครับวันนี้ผมอยู่ที่ช่วงด้านท้ายแปลงนะครับนี่เป็นถนนในโครงการนะครับความกว้างอยู่ที่แปดเมตรถนนสวยๆแบบนี้เลยและที่สำคัญนะครับเลยจากถนนที่เห็นวิวเขาไหมครับตอนนี้ฝนตกแล้วนะครับ ก็วิวเขาครึ้มๆตรงนั้นมีฝนตกแล้วฮะแต่ที่แปลงนี้ยังสว่างดีนะครับก็อากาศดีที่อยู่ที่นี่เหมือนอยู่ แถวแถวชายทะเลเลยนะครับดูลมซะก่อนครับโอ้โหที่นี่เป็นที่โล่งนะครับเป็นที่โล่งกว้างๆแบบนี้ครับก็ทำให้ที่นี่เนี่ยอากาศดีก็มีลมพัดตลอดทั้งวันนะครับมานั่งที่นี่เนี่ย เหมือนกับนั่งที่ชายทะเลเลยนะครับแล้วก็เห็นวิวเขาด้วย ครับเดี๋ยวจะผมจะพามาดูแปลงนะครับวันนี้นะครับเป็นแปลงที่สวยนะครับแปลงพื้นที่ขนาดสองร้อยตารางวาหน้ากว้างประมาณยี่สิบห้าเมตรนะครับแล้วก็ขุดสระน้ำไว้อย่างสวยงามแปลงนี้นะครับขุดสระน้ำรูปหัวใจน้ำใสปิ้งเป็นสีเขียวเลยไหมครับนี่นะครับเดี๋ยวผมจะพาเข้ามาดูแปลงนะครับแปลงนี้เป็นแปลงที่ผมภูมิใจนำเสนอมากๆนะครับเพราะเป็นแปลงขนาดสองร้อยวาหน้ากว้างพอดีด้านหลังมีลำรางครับด้านท้ายแปลงก็จะเป็นทุ่งนาเห็นไหมครับ ทุ่งนาสีเขียวนะประมาณเกือบสองร้อยไร่นะครับโอ้โหเป็นสีเขียวตลอดทั้งแนวเลยนะครับทำบ้านสวนคาเฟ่ได้แบบสบายๆแล้วก็แปลงนี้เดี๋ยวผมจะพามาดูใกล้ๆครับนี่นะครับก็แปลงนี้นะครับเป็นแปลงขนาดสองร้อยตารางวานะครับหน้ากว้างก็จะอยู่ตรงนี้นะครับยี่สิบห้าเมตรจากธงสีเหลืองด้านนี้นะครับยาวไปเลยครับจนถึงธงสีเหลืองด้านนี้หน้ากว้างยี่สิบห้าเมตรลึกลงไปด้านหลังสามสิบห้าเมตรนะครับนู่นยาวไปถึงธงสีเหลืองนั่นเลยด้านท้ายแปลงก็จะเห็นเป็นทุ่งนานะครับพื้นที่เกือบ สองสามร้อยไร่ตรงนั้นก็อากาศดีเห็นสีเขียวๆแบบนี้ก็สบายตานะครับนี่นะครับเป็นแปลงนะครับตรงนี้ด้านหน้าเป็นถนนนะครับถนนกว้างแปดเมตรนะครับให้จอดรถกันแบบใหญ่ๆสบายๆเข้าออกสะดวกสบายแล้วก็สุดถนนตรงนี้ก็จะเป็นวิวเขานะครับแบบพาโนรามาเลยนั่นนะครับยาวไปแบบนี้เลยนะครับอันนี้เห็นเป็นเขาชะโงกนะครับก็เป็นโรงเรียนนายร้อยจปรบรรยากาศดีวิวดีนะครับแล้วก็ ด้านหลังนู้นก็จะเป็นติดเทือกเขาใหญ่ตอนนี้เริ่มฝนตกแล้วนะครับตรงนี้ครับอันนี้นะครับแปลงนะครับก็อยู่แปลงนี้นะครับนี่มาดูน้ำก่อนนะครับตรงนี้สระตรงนี้เป็นรูปหัวใจนะครับความกว้างของสระก็อยู่ประมาณสิบสองเมตรนะครับตรงนี้นี่นะครับขอบคันด้านนี้ก็ นี่นะครับเป็นคันไว้สำหรับปลูกต้นมงต้นไม้ได้นะครับท้ายแปลงก็จะมีลำรางอยู่ไว้สำหรับเชื่อมต่อน้ำได้ครับตรงนี้นะครับนี่ครับผมพามาดูแปลงน้ำก่อนน้ำที่นี่เป็นสีเขียวเลยนะครับนี่นะครับใสปิ้งเลยใครที่ชอบปลูกต้นไม้นะครับเลี้ยงปลา ครับทำศาลาริมน้ำที่นี่เนี่ยเหมาะมากๆครับนี่นะครับดูครับ สวยงามครับนี่นะครับ ครับด้านท้ายแปลงก็มีนะครับผมพาไปดูท่านท้ายแปลง ท้ายแปลงตรงนี้นะครับก็จะมีพื้นที่ไว้สำหรับปลูกบ้านนะครับจัดสวนด้านข้างนี่ก็ปลูกต้นไม้ได้นะครับทำรั้วตรงนี้จะเป็นพื้นที่จัดสวนครับแล้วก็ปลูกบ้านหันหน้าไปทางทิศเหนือนะครับก็เห็นเขาวิวแบบวิวเขาชัดเลยนะครับตรงนี้ครับ นี่นะครับด้านท้ายแปลงก็จะมีลำรางนะครับไว้สำหรับลำเลียงน้ำนะครับนี่ครับ นี่นะครับยาวไปเลยนะครับมีลำรางน้ำครับด้านหลังก็เป็นขอบคันนะครับขอบขอบเขตจะอยู่ตรงธงนะครับตรงคันด้านนู้นนะครับธงสีเหลืองด้านนู้นเป็นขอบคัน นี่ผมยืนอยู่ที่ท้ายแปลงนะครับ นี่นะครับด้านหลังมีลำรางด้วยครับนี่เป็นคลองลำรางเล็กๆนะครับอ่าแล้วตรงนี้ก็เป็นรูปของแปลงที่ดินครับ ด้านหน้าโอ้โหนี่นะครับดูครับดูลมแรงมากที่นี่ครับ นี่นะครับด้านท้ายแปลงฝั่งทางด้านนู้นนะครับก็จะเป็นทุ่งนาเหมือนกันนะครับก็จะเห็นพื้นที่สีเขียวเป็นบ้านสวนวิวนากลางเขาแบบนี้เลยนะครับเป็นนี่นะครับเป็นวิวนาแบบนี้เลยครับนี่ก็บรรยากาศใกล้ๆตรงนี้นะครับเรายังไม่ได้ปรับปรุงพื้นที่เพราะว่าลูกค้าจองมาแล้วนะครับพื้นที่สองไร่ตรงนี้ครับทำบ้านสวนขุดสระน้ำเลี้ยงปลาทำบ้านสวนตรงนี้นะครับก็จะติดกันก็จะเป็นแปลงที่สองร้อยตารางวานี่นะครับเห็นวิวเขาชัดๆแบบนี้ลมแรงๆแบบนี้นะครับดูทุ่งนาสิครับ นี่นะครับ ก็แปลงนี้นะครับมีทุกอย่างครบนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเดินทางก็ดีอยู่ใกล้แยกจปรนะครับจากถนนสุวรรณศรนะครับเข้ามาแค่สองร้อยเมตรก็จะถึงแปลงที่ดินแล้วนะครับยังเห็นรถวิ่งผ่านไปผ่านมานะรถบัสนะครับวิ่งอยู่ ครับ นี่นะครับเข้ารถขับรถเข้ามาสองร้อยเมตรนะครับก็ถึงแล้วมาง่ายครับมาแยกจปรขับรถมาที่หน้าแปลงตรงนี้สะดวกสบายถนนด้านหน้ากว้างใหญ่นะครับเพราะว่าถนนกว้างแปดเมตรด้านหน้าสิบเมตรนะครับเป็นถนนสาธารณะครับแล้วก็วิวเขาสวยๆแบบนี้นะครับมีทั้งน้ำมีทั้งนามีทั้งวิวเขาการเดินทางก็เข้าออกสะดวกสบายครับและที่สำคัญที่นี่ได้ทั้งเงินสดและก็เงินผ่อนนะครับท่านใดที่อยากจะผ่อนที่ดินไว้สักแปลงเผื่ออนาคตนะครับไว้สำหรับวัยเกษียณเข้ามาพักอยู่อาศัยได้ที่นี่เหมาะมากนะครับท่านใดที่กำลังมองหาที่ดินนะครับอย่าลืมนะครับโทรหาเอกด่วนได้เลยครับศูนย์ แปด แปด หนึ่ง สี่ ห้า หนึ่ง หนึ่ง ห้า ห้าครับรีบโทรมาด่วนนะครับมีจำนวนจำกัดจริงๆครับสวัสดีครับ